สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มาแล้วครับ ไอ้ทรายทางสกลครับผม ไอ้หนุ่มสกลครับ ไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 68 ครับผม เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ มื้อเช้าตื่นขึ้นมา ได้มาเจอข้อความ เปิดเบิ่งเวลาตี 4 เคิ่ง ตี 4 เคิ่งครับ แล้วก็มาเบิ่งเวลาอีกเทื่อนึง ก็คือตอน 8 โมง ไอ้หนุ่มสกลครับทักมาบอก เพิ่นว่าเพิ่นฝัน แล้วเพิ่นก็ไป ตื่นเช้ามาตี 5 ตี 5 กว่าๆ เพิ่นก็ไปตลาด เพิ่นก็ไปเบิ่งเขา ไปเบิ่งแผงลอตเตอรี่เพิ่นนะ บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็เลยได้คุยกันคราวหนึ่ง ลอตเตอรี่บ้านใดสิมาขายแต่ตี 4 ตี 5 เพิ่นก็ว่าก็บ่ฮู้ล่ะ ก็ลองไปเบิ่ง เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นจะไปซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน บ่าวหน่องว่า โอ้ คือสิฝันดีคักเนาะ อันพอสิได้ตื่นแต่เดิกปานนั้นไปหาซื้อลอตเตอรี่ ลาวก็ว่าก็ฝันดีอยู่ ลาวว่าฝันดีอยู่ แต่ว่าก่อนฝันนั่น มื้อวังวันศุกร์ เพิ่นว่าซี้นะ ฝันดีอยู่ บัดนี้มื้อวังวันศุกร์เพิ่นไปตลาด เพิ่นสิไปตลาด บัดนี้เพิ่นก็สิไปเห็นคนคนหนึ่งเฒ่าๆ เป็นใบ้นี่แหละเพิ่นว่า สิมักย่างอยู่ในตลาด อันนี้บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามเพิ่นเนาะว่าตลาดใด แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ เพิ่นตั้งแต่คุยกันมานี่บ่าวหน่องก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่อำเภอใด หรือว่าเป็นคนอะไร เพิ่นแต่บอกแค่ว่าเพิ่นใส่แต่นามเพิ่นว่าหนุ่มสกล หรือเพิ่นไปหากินทางกรุงเทพฯ บ่ อันนี้ก็บ่าวหน่องก็บ่ฮู้เนาะ บ่เคยถามกันจักเทื่อ เพราะบัดนี้ เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ตอนแรกบ่ได้จับดอก เพราะว่าก็เคยเห็นกันตลอดอะนะ อ้ายไปตลาดสิ อ้ายก็สิไปซื้อไอ้หยังอะ ซื้อกับข้าว แล้วก็ไปซื้อขนม ซื้อหยังฝากลาวตลอดจั่งซี้นะ บัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นสิจับลอตเตอรี่ให้ บังเอิญมื้อนั้นเพิ่นว่าบ่ทันมีเงิน ว่าจั่งซี้นะ ก็เลยบ่ได้เอา เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้นั่น อีหยัง 953 เพิ่นจับลอตเตอรี่ให้ 953 แต่ว่าอ้ายนั่นยังบ่ทันมีเงิน ก็เลยบ่ทันได้เอา ก็เลยว่าเดี๋ยวมื้อใหม่ก่อน เพิ่นว่า มื้อใหม่ก่อนจั่งสิมาเอา ว่าซั่น เพิ่นก็ซื้อขนมให้แล้วเพิ่นก็เมือบ้าน อันนี้คือแล้วไป บ่ได้คิดหยัง พอบัดนี้มามื้อคืนก่อน เพิ่นก็มาฝันนี่ล่ะ มามื้อคืนแหม มามื้อคืน แล้วก็มาเช้ามื้อนี้ เพิ่นก็ฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เพิ่นเห็นเต่ายักษ์ เพิ่นว่า ฝันเห็นเต่าใหญ่ เต่ายักษ์ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า ปะ เต่าตัวนี้คือสิมางามแท้เนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยไปหงายท้องเต่านะ หงายท้องเต่า เลขในท้องเต่าขึ้นชัดแฮง โตบักใหญ่เลยเด้ ขึ้นชัดแฮงในท้องเต่านะ บัดนี้แต่ว่ามันเป็นเลขสองโตลาวว่า มันเป็นเลขสองโต ในท้องเต่านั่น มันเป็นเลข 93 เพิ่นว่า อ้ายเห็นเลขในท้องเต่านั่น 93 อ้ายเห็นแบบชัดแฮงแล้วอ้ายก็จำได้ เพิ่นว่า ก็เลย โอ้ คนมักเลขก็จำได้เบิดแล้ว ว่าซั่น <laughs> เว้าแซวเพิ่นนะ อีหลีเด้บ่าว อ้ายจำได้เด้ เลขในท้องเต่านั่น 93 เพิ่นว่า บัดนี้อ้ายก็เลยสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ บัดนี้ เพิ่นเว้าไปเว้ามา เพิ่นบอกว่า ปะ เต่ามันมีสี่ขาเว้ยบ่าว เพิ่นว่า อ้ายสิซื้อ 493 เพิ่นว่า 493 เดี๋ยวอ้ายไปหาลอตเตอรี่ก่อน บัดนี้ เพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วล่ะ เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นไปหา เพิ่นโทรสั่งเอา เพิ่นว่า ได้มาชุดหนึ่งห้าใบ เพิ่นว่า 493 พอบัดนี้อ้ายก็เลยมาคิด อันเห็นพ่อใหญ่คนใบ้นั่น อ้ายก็เลยไปหาลาวอยู่ตลาดอีกรอบหนึ่ง เพิ่นว่า เออ เห็นลาวอยู่ บัดนี้อ้ายก็เลยซื้อขนม อ้ายก็เลยไปซื้อขนมให้ลาว บัดนี้อ้ายก็เลยไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ที่ลาวเคยเว้าไว้ว่า ที่เคยสิหยิบให้อะนะ 9953 ลาวว่าเลขมันใกล้ๆ กัน ลาวว่า ลาวว่าสิลองเบิ่งบัดนี้ แต่ว่าเลขอัน 459 ลาวก็มักเด้ ลาวว่า 459 ลาวก็มัก บัดนี้ลาวว่าเดี๋ยวสิลองไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ให้มันหมดซุเลขนั่นล่ะ ลาวว่า ก็ว่าลองเบิ่งเด้อบ่าวเอ้ย อ้ายก็บ่ฮู้ดอกว่ามันเลขสิมาบ่มา แต่อ้ายก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นว่า อ้ายซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นก็ถามบ่าวหน่องแล้ว บ่าวหน่องได้เลขตัวใด บ่าวหน่องก็ว่า เลขต่องวดบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลงไว้ให้เบิดแล้วล่ะ 077 นี่บ่าวหน่องก็ยังมักอยู่ 593 แล้วก็เลขลอตเตอรี่ที่หลานน้อยจับให้ก็คือ 789 นี่ล่ะคือเลขต่องวดของบ่าวหน่อง 789 ลาวว่า โอ้ คือสิมักแฮงเนาะเลขตัวนี้ ห่วย สินำจนมันออกพุ้นละว่าซั่น มันบ่ออกไทยก็ให้มันไปออกเพื่อนบ้านพุ้นละว่าซั่น มื้อนั้นมันก็ออกเพื่อนบ้านไปแล้วว่าซั่น หยัง 897 บ่ มันออกเพื่อนบ้านมื้อนั้น นะ ลองเบิ่ง เพิ่นว่า ลองพิจารณาเอาเลขของอ้ายนั่นล่ะ เพิ่นว่า อ่ะ จั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ เลขของไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับ บ่าวหน่องว่า ไปจั่งใดมาจั่งใดอยู่นี่ ไปอยู่ไส โอ้ย ลาวก็ว่าหาเฮ็ดงานกระจอกกระแจกนี่ล่ะ ลาวว่า ประทังชีวิตไปติ ลาวว่า <laughs> โอ้ย เว้าคือแฮง นี่แหละครับ คนมีเงินเขามักถ่อมโตตั๊ว เขาบ่มักโชว์ บ่มักโชว์ บ่มักอวด บ่มักหยังซี้ล่ะ ลาวก็บ่แม่นอันนี้ดอก ลาวก็คนไคแน่ แต่ว่าคนน่ะมักหลิ้นเด้ ขนาดว่าอัน เราเป็นคนมักซื้อเลข เมียเพิ่นก็มักซื้อคือกัน ซื้องวดหนึ่งงวดหนึ่งก็บ่แม่นน้อย แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้มาเว้าให้เฮาฟังเนาะ ว่าเพิ่นถืกหยังแหน่ เพิ่นก็บ่ได้เล่นแต่ของบ้านเฮาดอก เพิ่นก็เล่นของเพื่อนบ้านนำ เพิ่นก็ได้อยู่เรื่อยๆ เพิ่นว่าเมียอ้ายงวดว่าหั่นถืกทั้งบนทั้งล่างในเพื่อนบ้าน เพิ่นว่า 00 กับ 55 เพิ่นว่า 00 กับ 55 เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งฝันอันลูกสาวบ่าวหน่อง ที่ว่าฝันว่าเจ้าของตายนะ เพิ่นก็เลยว่า ซื้อมัน 00 นี่ล่ะ ลาวว่า แล้วก็ซื้อมัน 00 นี่ล่ะ แต่ว่าเลข 55 นั่นของเพิ่นนั่น เพิ่นมีของเพิ่นอยู่ในใจอยู่แล้วนะ อ่ะ ลองนะครับเด้อ ลองพิจารณาเลขไอ้หนุ่มสกลเบิ่งครับ เพิ่นฝันเห็นเลขเต่า 93 ตัวเดียวเม็ดเดียว ลาวก็เลยไปหาซื้อลอตเตอรี่ 493 เพิ่นว่าเต่ามันมีสี่ขา เพิ่นว่าเต่ามันมีสี่ขา บัดนี้สิเอามาบวกใส่กันกับเลขที่เพิ่นเห็นในกระดองเต่าก็คือ 93 493 แล้วก็ 953 แล้วก็ 495 นี่ของเลขของไอ้หนุ่มสกลที่เพิ่นมักอะนะ คันเฮามักนำเพิ่นเฮาก็ซื้อเอาครับ คันบ่มักก็บ่เป็นหยัง ผ่านได้ บ่าวหน่องก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เลขมานะครับเนาะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง ขอเป็นเลขเจ้าของนะครับเด้อ อย่าเอาเลขสำนักอื่นมาส่งมาให้บ่าวหน่องเด้อ บ่าวหน่องเบิ่งซื่อๆ บ่าวหน่องก็บ่ได้อิหยังดอก บ่ได้เอามาเว้า บ่ได้เอามาหยังดอก ก็คือมันเป็นเลขของเขานะ อย่างไรก็ขอทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 ธันวา 67 มีโชคไปกับไอ้หนุ่มสกลเพิ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็บ่าวหน่องก็มีเหรียญหลวงปู่ ตะกรุดหนุนดวง ตะกรุดเสริมดวง เหรียญหลวงปู่สวง บ่าวหน่องก็มีทั้งรุ่นที่ทันหลวงปู่ แล้วก็บ่ทันหลวงปู่ ถ้าผู้ใดสนใจรุ่นใด ทักมาถามสอบถามราคาได้ครับ มักก็จั่งอยากได้ก็จั่งบูชาเอา อันนี้บ่ว่ากัน ขอแต่ว่าทักมาพูดคุยกันเพื่อได้มีตัวเลขมาแบ่งปันกันนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่ 16 กุมภา 68 สวัสดีครับ